สวัสดีครับมาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า ทีเด็ดเมื่อคืนก็เสียกันไปกับคู่อินเตอร์มิลานนะครับ เดี๋ยวมาแก้กันใหม่คืนนี้ เราไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างอาร์เซนอลพบฟูแล่มนะครับ เตะเวลา ห้าทุ่มเที่ยง ห้าทุ่มครึ่งของคืนนี้ เจ้าบ้านอาร์เซนอลผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะลงเล่นมาแล้ว สาม นัด ในลีกเก็บชัยรวดมาได้ทุกนัดมี อยู่ เก้า แต้มเต็มและ กดไปแล้ว เก้า ประตูด้วยกันขณะที่ทีมเยือนฟูแล่มผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่า ฟอร์มยังค่อนข้างดูทรงๆอยู่เพราะลงเล่นแล้ว สาม นัดในลีกเป็นการชนะเสมอแพ้มาอย่างละเกมด้วยกันและเกมนี้ฟูแล่มเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับงานที่ต้องบอกว่าหนักแน่นอนเพราะเกมนี้พวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมใหญ่ของลีกอาร์เซนอลถ้าเทียบกันดูจาก ทั้งในเรื่องของฟอร์มในลีกออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมาและศักยภาพของรวมของทั้ง ทั้งสองทีมต้องบอกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลที่ศักยภาพ ทีม รวมดูแกร่งกว่าและ เครื่องกำลังร้อนออกมาอย่างต่อเนื่องพวกเขาดูดีกว่าทางด้านทีมน้องใหม่ของฤดูกาลนี้อยู่ในทุกๆมุมทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านสามแต้มได้ในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูง ก็เลือกเชียร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็จบกันไปนะครับกับทีเด็ดคืนนี้ก่อนจากกันนี้เฮียมีเว็บดีๆค่าน้ำสวยๆเว็บยูฟ่าไลฟ์ยี่สิบสี่ เอช อาร์ มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนรับได้ทุกวันที่ สิบห้า และวันสิ้นสุดของเดือนและยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้เฮียด้วยนะครับขอบคุณครับ